นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดวงใจท่านชีค ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ชีคฮาซันลงมือสอบสวนเซรินด้วยตัวของท่านเอง ข้ารับใช้ของเจ้าหญิงที่ถูกกดดันอย่างหนัก รีบสารภาพจนหมดเปลือกว่าแผนการทั้งหมดคือคำสั่งของเจ้าหญิงดายาวี คำสารภาพถูกถ่ายทอดเป็นวิดีโอ ท่านชีคจึงนำวิดีโอนั้นมาเปิดต่อหน้าเจ้าหญิงดายาวี ที่ถูกเชิญมาที่ห้องทำงานของท่านชีค ไม่จริง นางเซรินโกหก หญิงไม่ได้ใส่ร้าย หญิงไม่ได้ทำ ท่านพี่อย่าเชื่อมันนะคะ เจ้าหญิงดายาวีรีบเข้าไปหาท่านชีคฮาซัน ทำท่าจะเกาะแขนอันแข็งแกร่งนั้น ทว่าท่านชีคที่รู้ทันและรู้สึกขยะแขยงกับการกระทำของพระนาง จึงถอยหนี แล้วใครกันที่บอกกับพี่ว่าการะเกดนัดแนะกับดาริม มิใช่เจ้าหรอกหรือดายาวี คำถามของท่านชีคห้วนกร้าวผิดกับท่านชีคที่เคยสุภาพอ่อนโยนคนเดิม ดายาวีผงะไปเล็กน้อย ดวงตาคู่คมพยายามตัดพ้อ โธ่ท่านพี่ น้องได้ยินจริงๆนะคะ เจ้าหญิงจอมริษยายังคงยืนยัน ท่านชีคจึงถอนใจและลงโทษนางอย่างไร จะลงโทษนางอย่างไรให้สาสม แต่จะทำให้เจ็บก็เกรงว่าจะกระทบเรื่องราวระหว่างรัฐของทั้งคู่ แต่ท่านชีคตัดสินใจอย่างดีแล้วเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นนะ น้องดายาวี เจ้าก็จงเอาหูดีๆของเจ้าไปฟังอะไรดีๆที่บ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าเสียเถิด ที่นี่ไม่ต้อนรับคนหูดี โดยเฉพาะคนที่หูดีคนนั้นดีจนเกินไป จนเรียกได้ว่าเป็นบางช่างยุ พูดจบก็เรียกทหารโวกเวกโวยวาย และอารีฟก็รีบรับหน้าที่เข้ามา จงรับคำสั่งจากเราอาลีฟ เจ้าจงพาพระนางเจ้าหญิงดายาวีไปส่ง อย่าลืมล่ะ อย่าให้นางไปแวะฟังใครพูด ไม่อย่างนั้นความหูดีของนางจะสร้างความร้าวฉานให้ใครๆเขาแตกคอกัน พูดจบก็สะบัดร่างอันใหญ่โตออกไปจากห้องทำงานนั้นเสีย เขาเดาไม่ผิดเลยที่คนที่อยู่เบื้องหลังจะต้องเป็นเจ้านาง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ท่านพี่ ท่านชีค โธ่ ฟังน้องก่อนสิคะ เจ้าหญิงกระทืบเท้าปึงปังอย่างขัดใจ ช่างดูน่าเกลียดมากกว่าจะน่าเอ็นดู แต่ท่านชีคก็ยังไร้เยื่อขัดใย ไม่คิดจะหันหลังกลับมามองให้เสียตาเสียหู เช่นเดียวกับอาลีฟที่ได้แต่เหลือกตามองบน ที่ต้องทน ทนมองภาพเหล่านั้นอย่างนึกรำคาญใจ อาลีฟรับคำถ่ายทอดคำสั่งของท่านชีคท่ามกลางเสียงหวีดร้องของเจ้าหญิงที่ยังคงอาละวาด เจ้าหล่อนตีโพยตีพาย บรรดาคนรับใช้ในวังรีบจัดเก็บสัมภาระที่มีมากมายของเจ้าหญิงรวบรวมไว้ ในขณะที่อาลีฟที่นำขบวนพาคนของพระนางมาส่ง เจ้าหญิงผู้หยิ่งทะนงมองทะเลทรายที่เวิ้งว้างอย่างงงงวย อาลีฟเปิดประตูรถและรอให้เจ้าหญิงดายาวีออกมานอกตัวรถพร้อมกับกระเป๋าสัมภาระกับสาวใช้ที่มีติดสอยห้อยตามพระนางที่มีเพียงสองคน ที่นี่มันที่ไหนกัน เจ้าหญิงดายาวีถามอย่างเกรี้ยวกราด ไม่ทราบขอรับ อาลีฟตอบเสียงเรียบ นั่นทำให้เจ้าหญิงสูงศักดิ์อ้าปากค้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ แล้วทำไมไม่ไปส่งฉันที่สนามบินล่ะ อีโง่ แกนี่มันโง่จริงๆ เจ้าหญิงด่าสาดเสียเทเสีย อาลีฟเม้มปากแน่น พยายามสะกดอารมณ์โกรธที่สะสมอยู่ภายในอย่างเต็มที่ กระผมทำตามคำสั่งของท่านชีคครับ ท่านชีคสั่งว่าให้พาท่านไปส่งโดยไม่ต้องฟังใคร จะได้เอาไปเป็นบ่างช่างยุได้ ผมก็แค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นนะครับ จบคำพูดของอาลีฟ คนสนิทของท่านชีคก็ก้าวขึ้นรถและสั่งให้พลขับขับรถออกไปจากที่นั่นทันที ทิ้งให้เจ้าหญิงและคนของเจ้านางอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุในช่วงบ่ายของวัน อาลีฟมองกระจกหลัง ภาพของเจ้าหญิงที่เคยหยิ่งทะนงกรีดร้องราวกับเปรตส่งเสียงขอส่วนบุญ ทำให้อาลีฟขำออกมา เขารู้ว่าเขาขัดคำสั่ง ท่านชีคคงหมายถึงศูนย์อพยพหรือไม่ก็สนามบิน แต่สำหรับเขาใช้ความซื่อเป็นหลัก เลือกที่จะให้เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ลองมาตกระกำลำบากดูเสียบ้าง นี่ยังน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ท่านนางการะเกดได้รับ เมื่อคิดถึงท่านนางที่น่าสงสารคนนั้น อาลีฟก็ได้แต่ถอนใจ เพราะท่านนางยังสุขภาพไม่ดีเท่าที่ควร ท่านหมอจึงไม่ยอมให้ออกจากโรงพยาบาล ท่านชีคต้องเปลี่ยนที่ทำงานไปทำงานที่ห้องรับรองข้างๆห้องข้างๆซึ่งอยู่ข้างห้องของท่านนางการะเกด ยิ่งคิดก็ยิ่งใจหาย ป่านฉะนี้ท่านนางยังไม่ยอมพูด ไม่ยอมพูดจากับท่านชีคแม้สักคำเดียว ท่านชีคเองก็ยอมให้เป็นเช่นนั้น เพราะคงรักคงจะรักท่านนางมาก ตอนนี้ท่านชีคร่างกฎหมายในวังขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันทำให้มีการถกเถียงกันมากในหมู่ของคณะรัฐมนตรี คณะคนเฒ่าคนแก่ที่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะร่วมมติ แต่ท่านชีคก็ยังยืนยันที่จะร่างกฎขึ้นมาด้วยตนเอง อาลีฟเข้าไปพบกับท่านชีคที่โรงพยาบาล ขณะนั้นท่านชีคกำลังนั่งอยู่ข้างๆเตียงของท่านนางการะเกด สาวน้อยที่เคยมีสีหน้าอันซีดเผือด บัดนี้มีสีหน้าอมชมพู แก้มข้างซ้ายที่เคยบวมช้ำก็ดูดีขึ้นจนเกือบจะเหมือนปกติ การะเกดไม่เอาน่า นี่ซุปไก่อย่างดี ซดร้อนๆหน่อยสินะ นะ พี่อุตส่าห์ป้อน ท่านชีคส่งเสียงมาหาจากข้างเตียง ทว่าการะเกดก็ยังคงนิ่ง ท่านชีคผู้ที่ไม่เคยต้องมาเอาอกเอาใจใครมาก่อน กำลังใช้ช้อนซุป ค่อยๆตักซุปไก่ที่เคี่ยวจนงวด หอมสมุนไพรจีนที่ท่านชีคลงทุนหาสูตรมาจากอินเทอร์เน็ต เพื่อทำให้นางในฮาเร็มของท่าน ทว่าการะเกดกลับหันหน้าไปทางอื่นเสียนี่ แต่เมื่อเห็นอาลีฟกลับยิ้มให้เขาจนท่านชีคหันมาส่งสายตาพิฆาตให้จนอาลีฟสะดุ้งเฮือก และถึงกับกลืนน้ำลายลงคอดังเอื้อก เพราะกลัวว่าจะถูกอาญาพิฆาต พิษรักแรงหึงของท่านชีคมีมาก และเขาเองก็ไม่อยากลอง อาลีฟ เกดมีอะไรอยากให้คุณช่วยหน่อยค่ะ คำพูดปนอ้อนของท่านนางที่พูดกับเขาทำให้อาลีฟต้องรีบรับคำอย่างเสียไม่ได้ อะไรหรือครับท่านนาง การะเกดยิ้มหวาน ให้คนสนิทของท่านชีค ช่วยบอกท่านชีคของคุณอาลีฟด้วยว่าเกดไม่ได้เป็นง่อย และช่วยเชิญท่านชีคของคุณอาลีฟออกไปทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเขา เกดอยากพักผ่อน อาลีฟได้ฟังคำพูดหวานๆนั้นก็กลืนน้ำลาย ดังเอื้อกอีกครั้งก่อนจะถามอย่างขลาดๆจะให้กับผมพูดจริงๆหรอครับ ผมยังไม่อยากคอขาดนะครับนะครับท่านนาง อาลีฟยกมือเช็ดเหงื่อทั้งที่อากาศในห้องที่ติดตั้งแอร์อย่างดีก็ไม่ได้ร้อน ท่านชีคหน้างอคอหัก เขาเฝ้าเอาใจการะเกดเป็นอย่างดี แต่เธอก็ไม่มีวี่แววจะหายโกรธเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ซ้ำร้ายเธอยังหาทางเอาคืนเขาอย่างที่เขาไม่คิดเลยว่าเธอจะกล้า ก็ใช่น่ะสิ ก็เธอกำลังอุ้มลูกของเขาอยู่นี่นา เดี๋ยวเถอะนะ อย่าให้มีโอกาสนะ เขาจะ พอคิดจะทำโทษ ก็ไม่รู้จะทำโทษแม่ของลูกได้ยังไง ก็ในเมื่อเขาเป็นคนผิดเอง แล้วจะโทษใครได้ ไม่ผิดหรอกที่เธอจะโกรธเขา จบแล้วนะคะ ดวงใจท่านชีคตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาขออภัยที่มีเสียงไอแล้วก็มีเสียงจิ้งจกนะคะ ยังไงก็ ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ แต่จะได้มีเงินเดือนเนอะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ